วันนี้ คุณเฉาก๊วยมาส่ง ที่รถ ทุกเช้าครับ เขาจะมาส่งนี้ทุกเช้า แล้วก็จะวิ่งตามรถเราไปสักพัก จนกว่าเขาจะไปไป ไปต่อไม่ได้ ทุกเช้าทุกเย็นเขาจะมามาคอยเราแบบนี้ แม้แต่อยู่ไกลแค่ไหนเขาได้ยินเสียงเขาจะรีบวิ่งมาเลยครับ เก้ย ทำไร ไข่เจียวไปไหน ฮะ กินหญ้า ปลารอคนงานก่อน ตอนเช้าก็บรรยากาศดีครับจะจอดรถเอ่อ เวรหลังที่ว่าการอำเภอลำลูกกาว่า หน้าบ้านจอดไม่ได้ เขาทำถนนอยู่ เก้ย ทิ้งขยะก่อน เอาขยะไปทิ้งครับ ขอบคุณนะครับที่ตามรับชม ใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ